ดีแนพกุกูไเียบอนี้ฝากันเนอหนึ่สามนตกพี่นาะสามกำนังเห็นบรรยากาศดีขนาดนันนี่ซิปเอกโมอะไาเนะเห็นี้องเบม่ง สิบสองโมงหาสิบเก้าช็อตายเลยพี่น้องเลยพี่สาวนี่อันปวดเลยมาสื่อคล้องเนาะรถอันนั้นกราเป๋าเอาเมื่อรถทอะไรพากลับมาส่งมึงหมอสิเทศเนี่ยแล้วก็เลยตายเนี่ย ต่หน,นีสามก็เลังตีแพดานเย yeah, <Yeah, S 1> พี่นอ้องแพดานของเขาแพดานหาของที่เอาพากระตีนะเนาะพากระตีเขากลับไปซื้อมาเลยซื้อมาแผ่นละพกสินหาพันกีบเนาะรวมๆแล้ว,ว,วไปซื้อเครื <c oughs> ่องแผ่นเครื่องใหม่มาก,กับประมาณด่านสองเซนกรีบนะหนึ่งด่าน ประมาณ2,000ันตัวสองพันบาทแล้วเลยล่ะพี่น้องเปิดเลยเนาะแน่อซื้อเรอับตอนนี้ให้สร้างเป็นเห็ดเนานะเป็นติ๊ตีแพ,พดานแล้วกับแอมอ้าวอันดีมันนี่ยังไม่ไหายปะปะใส่สุดงามแท้ฮะ สบายดีก่อนเอาปาหนุ่มก่อนสบายดียืมยืมน้ำเนี้มกล่องน้ำสบายดีสบายดีเด้ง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 เอาแกมาหาห่งามโยพี่น้องคอมเมนต์ในเด้อบันน้อยมากแบบนี้แหละเดี๋ยวสีทาสีใส่กับขัดหาสีมาทาใส่เนะ ส่วนตัวนี้ฮาก็สยังสร้างเป็นตีจำเลยพี่น้องจำพาพอเห็นให้มันสูงๆเนาะก่อน้า,าสิตัดผมแกสใส่ผัดลมผัดยังนี่แหละให้มันสูงๆไว้ ตกแหงคับพี่นอง้าเถอฝนตกบิ๊กตกแหงเลยพี่ถ้าอยู่เขาแล้ว อยู่บ้านโมโหว่านาำถุงระบบจักทัวรขาจะสิเทแลระบจักเ่ยได้มเนาะนักกี่ตัวกคนเนึ่เดยปั ละไรี่เจาะก็เจาเานี่ยพี่น้องนี่คือโซมนาร้านตัดผมสั่งหน่อยบาร์เบอร์นะครับตอนนี้สร้างเป็นอันตีแพ,พาดานแข้งทึง,งแล้วแนละ้วพี่น้องไอ กาอ้อมทางขางนี่เห็นบ่แอมพาทางขางส่วนประตูบ้านยังนี่น่าจะมืออื่นมืออื่นทางผลิังสีเหตุได้นะอว่าม,มือเนี้ยคนตกบนมือหากกะไทยเน่หากะเศร้าแต่ก็ยังตกแบบหยิบหยิบหยิบยิบพี่น้องเลยสงสัยพายุเข่า่อดาดูการดำไฮดำหน้าแหละพี่น้องเนี้ย สร้างเพิ่นกันเห็ดดีแล้วเพม่นก็นกนกลงให้ลงหน้าอืมตัวนี้สิเอาสูงขึ้นกลัวตัวนั้นนอ้อเพราะว่าบอเหอติดพัดลมบอนหอเนี่มันจังซีสูงพี่น้องข้างใน,นข้างใน,นก็นก่าจะเป็นบางเจากกรสิแอบเหตุเป็นห้องนอนกขนาสสสสสด คอมเมนต์ดูพี่น้องไปจะได้งามอยู่บ่นี่สวยสวยสพี่น้องตอนนี้ส้างเพื่อจะเห็นประมาณ80%เอน่์ยเนาะ <c oughs> มือน,นี่ลอยมือนี่ลอยมือนี่แลลวเนาะ ไปจะได้พ <us. ี่น้องรอดได้ตอนนี้แอมแน่แล้วพี่น้องเลยฝนตกเบิดมื่นแต่สร้างเพิ่งก็ยังเห็ดเนาะเพราะว่าเผาเผาลงให้ลงหน้าเลยเนาะโดยี๋ยวเดี๋ยวคือว่าสร้างเพิ่นเห็ดไว้เติบแล้วพี่น้องท่านใจอีดีราคาจ้างเพิ่นกะบกแพงนะพี่น้องแมนพอจ้าง

อื่นจังลอยเปร์เซ็นต์ดีดือนหดโยเอหนกเองะพี่น้องหาเฮายังเหลือสามแผ่นพาออยู่บ่อสามแผ่นยังสาม จะมาจะมาจ๊กี้ไหมลูกโอ้ตัวนี้ได้นะสุดนีกันอยู่านีะมาอยู่มาออื่นโดยโดยพ่อกระเพาะมาใช้ไหมใช่รพี่น้องตอนนี้วันนี้กระสิแดงเมื่ออะไรเนาะที่แดกวันสินอนบานป่าแหละแต่ว่าเครื่องถือมามันเปียกพี่น้องเลยส่งถือมาบอนไลน์เนาะเรื่องว่าสีเมืงาเลี่ยนนะ หน้าเอาเรื่องหน้าอยก่ตอนนี้เนาะหลังจากบิ่งสร้างเสร็จเมื้ออื่นน่ะจะแล้วพี่น้นะนอนงหันห้อเมื่อนีอ้บ่แล้วเนาะฝนตกเนี่มันก็เลยเห็ดเนีสร้างเผ็ดหยาดเนาะเห็ดลำบากแน่มื่ออื่นกันน่ะจะพลุตกอีกคือเก่าไปเดี๋ยวมาน้อยขอตัวขี่รถกันเนานะเมื่อบ้านพี่น้องเลย มานอนอยู่บ้านคืนหนึ่งมมหมืออื่นสาวก็มาหม่มาบึง้างเป็นเห็ดเดินทางเมือบ้านกันพี่นองบรรยากาศแ่มแรงฝนตกโอ๊กโม้งนะโอ๊กโมงแนระงเลง เหือนแน่ไปถ่ายเกลีองเลยนะแน่เกลืไงห่อใจบลันจรไก่สิแล้วเลยนะยังอีกสิบเปอร์เซ็นเฮ้ยสาวเปอร์เซ็นอย่างเนีสบายดีปะเงียบมเงียบม้ยิ่หอดบาปะ ถามนะว่าเบิ้งก็จะได้ห่านตาพรมไก่สบิงเป็นจะได้ห่นตาพรมไก่สีแดงเอรา่ไก่สีแดงเอราวานะบ่าวบากมวนๆหน่ยสิบ้าหิวมัไก่สีแดแล้วจะไปอยู่ก็ลำบากปะฮะไ่ใช้ป่านนึกลำากน กินข้าวเนาะว่าใส่ป่านกินข้าวอันยังล่ะกินข้าวครับต้มตีนข้วยต้มตีนขั้วยฝนตกแหงอยู่บ้านเหมครับตกบนมืออยู่เปล่าตกบนมือกันเนาะแหงบ่ทำแห้งคือกันฝนตกแหงบ้านได้พี่น้องมืออื่นเพื่อแหละสีออกไปเบิ่งในเสาคือเก่าเนาะ ดูบางหั่ตัดผมเฮะไก่สิแล้วเลยแหละท่านแล้วก็ตัดถ้าวิทยามผลบ่ยังเปิดเปิดตัดออกเปิดเลยเลยเนาะเปิดเลยก็ได้ข้างบังเปิดทางเต้นเมื่อไหร กำหนดเมือมอม่อเมื่อได้กำหนดเพศะเข้ากับหมดยากแต่เข้ามาเนาะมาตามเพศะตามอนนะค่ะ้ามีลูกขาก่อนขาขานี่ยุกขาก่อนถ้าเขาแบบเป็นลุกขาแบบอันตราดดยๆก่อนจังเปิดใช่ไหมมีลูกขาเข้ามากันเปิดไปใหม่เอาปไปเหยียดไปมันจะ เปิดทุกเมฆนี่เปิดทันทีน้ำปานเนาะเดี๋ยวสิมาแอบตัดทรงผมเล็กหน่อยอยู่บ้านก่อนบรรยากาศง่ายบ้านเนาะพี่น้องไม่ได้กับมานอนเถื่อนเนาะบางอื่นก็ออกเดินทางคือก็ไปเบิ่งเขาจะเห็ดขั้น level อื่นคือง่ายแหละพี่น้อง กางสิบอโะแดงบนน้ำชางบนผาขั้นแรวไปเดี๋ยาว้าเกษสิได้คอจบคลิปเพียงเซมีเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องรอเบิ่งตอนห่านเดี่ยวสมบูรณ์นะครับซื้ออุปกรณ์อย่างอุปกรณ์อีกอันนึงก็คือตั้งตัดผมเนาะเข้ามาทำในสื่อตั้งตัดผมกับผัดต้มเอาอยู่เพราะว่า เอาเลยนะเนาะอาแยัยเดยอยังต่างต่าง,างดัดผมกับผัดลเมเบอร์ธนาแหน่พี่น้องอาจจะเดดเสร็จสมบูรณ์ส่วนบอลอันขันหองเฮ้าบานา้าจางเห็ดนะผัดตอนจะไปนอนอีดีพูเจอกันชิหน้าพี่น้องสำหรับวินนี้ก็่าดื่มเป็นกำลังใจเนาะคอมเมนต์เด่นนำมหนไอเดอพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนะี่ยบายบาย